สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราเปิด คลิปนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีเลยครับ ผม ไม่ได้ออกไปเที่ยวนานเลยครับตั้งแต่ไปเกาะสะเดิ่งมาเดือนกุมภา ผมกำลังจะไป Road Trip ครับ เอาใหม่
วันนี้เป็นไหนครับ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ เปิดคลิป การ ไปใต้ครับ Road Trip ก็เป้าหมายไประนองครับ วันแรกต่อด้วยสุราษฎร์ แล้วก็ไปต่อด้วยกระบี่ครับ แล้วกลับมาที่ประจวบที่วนกรครับผม สองคนครับวันนี้ เปลี่ยนไม่ได้ออกทริปนานแล้วครับตั้งแต่เกาะสะเดิ่งเดือนกุมภาครับ อันนี้สิ้นเดือนเมษาครับไปเติมพลังหน่อยครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะแวะร้านข้าวกับมื้อเช้าวันนี้ครับ อีกประมาณกิโลหนึ่งว่างั้นก็เลยเลาะซ้ายไปเรื่อยๆ ไม่รีบอะไรครับ รถเยอะครับวันนี้สายใต้ ผมเพิ่งถึงเพชรบุรี Google Map บอกไว้ว่าผมจะถึงระนองประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3ครับ ไปดูกันครับ เจอร้านนี้ครับอยู่ข้างทางร้านทิพย์พวันข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว ข้าวเยอะครับ สะอาดด้วย ไปดูครับ ไม่ได้อะไรมากุนเชียง กับผัดเครื่องในไก่เป็นไง แล้วบ้านนี้เขาก็มี น้ำชุบนะครับ เหมือนแบบใต้ๆ เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปต่อครับ ไปเรียบร้อย ไปต่อ เราถ่ายเก็บไปเรื่อยๆครับ เดินทางต่อครับ ไปกันต่อครับพี่น้องมาขึ้น
ไปครับ
ผมสองคนก็เดินทางได้มาสักพักครับ หิวอีกแล้ว ชมนกชมไม้ชมรถชมอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่ครับเจอร้านข้างทาง ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาไประนอง ตัดสินใจแวะครับแวะก็แวะไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฉยๆครับห้องน้ำห้องท่ากันไป นะครับ เลี้ยวเข้าซึบก็หาเหลี่ยมจอดเลยครับ
ยังใหญ่
แล้วเราก็จะเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรหรอยๆบ้างตา ลองดู ห่างแล้ว ห่างวะมือเรามืออ่อน เราไปดูกันครับว่า นักเดินทางอย่างเราจะเจออาหาร ถูกปากไหม อ๋อเป็นร้านขายของฝาก แล้วก็มีอาหารด้วย เต็มเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เป็นฟู้ดเหมือน food court ครับเดี๋ยวไปดูกัน ร้านอาหารอย่างใหญ่เลยครับ กินอีกแล้วเมื่อเช้าไม่โดนใจเอาใหม่ครับ ไก่ต้มขมิ้นและอันนี้อะไรพูดไม่ถูกเรียกไม่ถูก แล้วก็นี่แหละครับ ที่ชุมพรครับเดี๋ยวก็ไปกันต่อ กินข้าวกันก่อนครับ ก็ ทานข้าวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ กล้วยของฝากครับนะครับเดี๋ยว เข้าห้องน้ำ แล้วก็ล้อหมุนต่อครับ น่าอีกจะประมาณสัก น่าจะอีกประมาณสัก3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงคงถึงระนองครับถึงระนองมันบ่าย 3คาดการไว้อย่างนั้นจะเข้าห้องน้ำก่อน ไปครับ ยังไม่ถึงกาญบุรีนะครับนี่ก็ เข้ามาจากแยกปฐมพรได้สักพักครับ วิวธรรมชาติข้างทางสวยงามมากครับเขียวขจีเลยครับ พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆเจ้าที่ทางภาครัฐตั้งด่านตรวจอยู่ครับ นี่ครับ รถสองแถวครับรถเมล์โดยสารเหมือนบ้านผมเลยเขาทรายสะพานหินทับคอ สำหรับผมการขับเที่ยว ต่างจังหวัด สวยงามเสมอเมื่อผมได้ออกจากเมืองครับข้างทางมีวัดมีต้นไม้ ภาคใต้นี่สวยงามนะครับทางดีครับ จริงๆครับ พี่น้องนี่อ๋อนี่มันดงซาลาเปาทับหลีนี่ครับ ซ้ายขวาเต็มไปหมดเลย โอ้โห เราอยู่กรุงเทพเราไม่รู้ที่นี่ เป็นแหล่งผลิตซาลาเปาครับเนี่ยครับ สงสัยจะชื่อ หมู่บ้านซาลาเปาแล้วมั้ง ผมไม่ทันได้อ่านป้ายครับมันคืออะไรที่นี่ นี่ครับซาลาเปา สองข้างทางซาลาเปาล้วนๆ ผ่านเมืองระนองมาแล้วครับ เพื่อนๆพี่น้อง วันนี้ผมจะไปที่ แหลมสน ตาม Google Map บอกว่าเลยไปอีกประมาณ50กว่าโลครับเลยเมืองนะครับ ดูสิครับโอ้โหสวรรค์ต้อนรับผมอีกแล้ว ฝนตกแล้วจ้าแตงดู ซื้อน้ำแข็งแล้วครับ เรียบร้อย อำเภอกะเปอร์ว่าอย่างซ้านไปบึ่งกัน ไปดูกันครับ ว่ามันจะแปลก ตาแปลกใจเราไหมเราไม่เคยมาโอเค เย้ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับ โอเคไหมน้อยฝนตกแล้ว
โอเคค่ะ
ฝนตกดีกว่านะ
ดีกว่า ไม่ร้อน
ดีกว่าไม่ร้อน เดี๋ยวแรกหวังไว้ในใจนะครับว่าอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อพอมาเจออากาศโดยรวม30กว่าองศา เจอสักหน่อยครับเลยเมืองระนองมานิดหนึ่งครับฝนตกแล้ว เราจะมาลุ้นกันว่าที่เราจะกางเต็นท์วันนี้เราไม่ได้นอนโรงแรมครับ ที่แหลมสน จะเป็นยังไงเฉอะแฉะไหม ติดตามกัน เข้ามาแล้วครับ ป้ายบอกว่าอีก7 กิโล ถึงจุดหมายครับ ร่มรื่นเลยครับแถวนี้ เป็นป่าซ้ายขวาครับน่าจะเป็นป่ากงกลาง เข้ามาตอนแรกก็เป็นสวนผลไม้ครับ สวนปาล์มสวนผลไม้สวนมะพร้าว ตอนนี้โอ้ย นั่นมาพวกลิงสมัยเนี่ย ไอ้ดูเซ จอมแก่นในพวกนี้เนี่ยดู ข้างทางเลยดูดิ ไปดูป้ายนิดนึงครับ อุทยานแห่งชาติ แหลมสน ไปกัน ยังจอดรถเสร็จแล้วเราก็จ่ายค่าธรรมเนียมครับเหลือมานิดหน่อยครับ ให้แม่บ้านเข้าไปครับ เพราะว่าผมดูแล้วก็ต้องถอดเกิบหรือถอดรองเท้า จัดไป60 บาทมั้ง เท่าไหร่ก็ไปจ่ายเถอะเงินอยู่กับเขาเราไม่มีตังค์ คอยเก็บภาพเอา นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปกางเต็นท์กัน อุทยานแห่งชาติแหลมสนครับ ผม สักครู่นี้ได้ถามเจ้าหน้าที่แล้ว เกี่ยวอุทยานที่นี่ ไฟเปิดทั้งคืนครับ ไม่มีปิด แล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวจุดท่องเที่ยวที่เป็นเกาะที่เป็นแหลมๆ3เกาะนั้นก็มีเรือ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ เอาครับ ที่นี่ห้องน้ำ ก็จะมีห้องอาบน้ำก็จะมีครับ ก่อนอื่นเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อน ก่อนที่ลมฝนจะมาครับ ไปกัน โอเค ดูดิ โอ้โห สวยครับ โอ้ยถูกใจใช่ มันเลิศ ร่มรื่นใช่ครับ สะอาดด้วย นี่แหละ location กางเต็นท์อ่ะ เพื่อนๆคิดดูดิ หลงรักเลยอ่ะแรกเจอแรกเจอหลงรักแล้วจ้าแหลมสน
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
ยอดจะหักว่า นั่นแหละ เนี่ย ยอดจะหักหรือเปล่า ลองดู เรียบร้อยครับ กางเสร็จแล้วเต็นท์ นู่นครับ เราก็จะไปเดิน ดูชายหาดนะครับ กับเวลาที่เหลือก่อนฟ้ามืดมาน้อยน้ำ รับนะ ว้าว ไม่มีคนเลยครับ โอ้โห เขียนว่า หาดบางเบน
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
โอ้ทรายที่นี่ดำกันครับนะครับ คล้ำ
Heartbeats sink into this melody.
ตีนผมขาวเลยดู ดิ
You and I forever, wild and free.
อ้าวลมพัด เฮ้ยมันลอยเลยวะลอยมอไซค์เหรอ เนี่ย ใครมอไซค์มาขี่เล่นแถวนี้วะ เราไปสัมผัสคลื่นใกล้ๆกันครับ ข้าวปลายังไม่ต้องหุงแม่ ไปดูน้ำมันก่อนเพราะวันนี้เราเมนูของเราจะกินข้าวต้ม เราจะต้มข้าวครับแล้วก็ ผักบุ้งไฟแดงใช่ไหมหมอน้อย ต้องถามเชฟก่อนวันนี้ผมไม่ทำ
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
กุนเชียงทอด
กุนเชียงทอด
ไข่เจียว
ว้าว
หอยลาย
โอ้ย สวยเลย เงาแวบเลย
เออใช่ไงเนี่ย
เหมือนกระจกเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ อยากจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองมาเที่ยวดู ที่นี่ครับ ระนองครับระนอง นี่ครับดูครับธรรมชาติ สวยงามมากเงียบสงบครับ สรุปวันนี้นะครับออกมา ตี 4:30ออกมาตี 4:30ครับ ขับรถมาเรื่อยๆเลยครับยิงยาวเลย ผมมาถึงนี่ ถึงกี่โมงมาน้อยบ่าย 2แล้วไหม
นี่บ่าย 3อ่ะ
หลายชั่วโมงเหมือนกันครับก็ยิงยาวมาเพชรบุรีแล้วครับประจวบแล้วก็ มาเข้าปฐมพร เลี้ยวขวาครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเสร็จก็ผ่านกระบุรีครับ กระบุรีก็เข้าระนอง แล้วก็ Google Map ก็ให้มาที่อำเภอ กะเปอร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมาอุทยานแห่งชาตินี่แหละครับแหลมสน มีจุดกางเต็นท์ครับ มาถึงกันแล้วครับ สวยสวย มันคุ้มค่ากับที่มาแต่เช้าครับ ไม่มีคนเลยดูสิครับเนี่ย นะครับเดี๋ยว อาบน้ำกัน เพราะว่าร้อนเหงื่อเหนียวทั้งตัว มาครับตั้งแต่เช้า อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะทำมื้อเย็นกินนะครับ ไป อาบน้ำให้สดชื่นก่อนโอเค เอาละครับ ข้าวต้มข้าวต้ม ที่นี่ลมนะครับลม ผมเลยต้องเอากระสอบหลุยผมมานะครับผมเวลากลับบ้านที่พิจิตรจะต้องเอากระสอบหลุยนี้มาครับมาใช้ประโยชน์ เต็นท์เปียก ก็เอาใส่กระสอบหลุย บังลมได้ แล้วก็นี่เมนูนะครับ เป็นกุนเชียงผัดผักบุ้ง ผักกาดดองแล้วก็ หอยลาดตะปั่น นะครับ ตอนนี้รอข้าวสุกก่อน มันอีกนิดหนึ่งครับเนี่ย แมลงลงว่ะ โอ้ อากาศดีนะครับอากาศดีครับ สุดยอดเลย ตามยถากรรมเลย โอ้โห แมลงก็เยอะ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ง่ายๆไปเลยวันนี้ นู่นครับ ต้มในหม้อ เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วเราก็จะดูดาวนิดหน่อย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ โอเคครับผม นอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าเจอกัน